คุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยฟังนิทานเรื่องห่านไข่ทองคำ ใช่ค่ะ ครูเก๋เองก็ฟังเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็ก เข้าใจว่าเป็นนิทานอีสปที่สอนไม่ให้คนโลภมากอย่างเดียว แต่พอโตขึ้นถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วนิทานเรื่องนี้ยังเป็นนิทานสอนเรื่องการเงินของคนเราด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่านิทานเรื่องนี้เล่าว่ายังไงกันบ้าง จากที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาก็คือ จะมีชาวนาผู้ยากไร้คนหนึ่ง เขาได้ห่านทองคำมาจากนางฟ้าผู้ใจดี และได้ให้พรว่าห่านตัวนี้จะออกไข่เป็นทองคำวันละ1ฟองทุกๆวัน ชาวนาดีใจมาก เขาได้มารอในตอนเช้าของวันใหม่ และได้พบกับไข่ห่านซึ่งเป็นทองคำบริสุทธิ์จริงๆด้วย เขาได้นำไข่นั้นไปขาย ได้เงินมาก็จัดเลี้ยงฉลองกันยิ่งใหญ่ วันต่อมาเขาก็ได้พบว่าไข่ยังเป็นทองคำในเช้าวันต่อมาอีกเช่นเคย เขานำไปขายจนฐานะเขาดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความโลภครอบงำค่ะ เขาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราจะต้องมานั่งรอว่าไข่เจ้าห่านตัวเนี้ยมันจะต้องออกไข่ในทุกวันทุกวันด้วย ถ้ามันออกไข่ได้ทุกวันแบบเนี้ยแสดงว่าในท้องของห่านจะต้องมีไข่มากมายเต็มไปหมด แล้วทำไมเราจะต้องรอ เขาก็เลยตัดสินใจว่า งั้นเราก็ฆ่าเจ้าห่านตัวนี้ แล้วก็ผ่าท้องเอาไข่ออกมาทั้งหมดเลยสิ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาก็จับห่านมาแล้วก็ผ่าท้องมันค่ะ แต่เขาไม่พบไข่ทองคำใดๆเลย และหลังจากห่านตัวนั้นได้ตายไป เขาก็ไม่มีไข่ทองคำให้ไปขายอีกเลย หลังจากนั้นฐานะของเขาก็ตกต่ำลง กลายเป็นคนยากจนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็คงนึกเสียดายว่าทำไมเจ้าของถึงรีบฆ่าห่านตัวนั้นซะ ที่ฮาร์ฟเอเคอร์เจ้าของหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เปรียบเทียบเอาไว้ว่า เจ้าห่านก็เปรียบเสมือนกับทรัพย์สิน ส่วนไข่ทองคำก็เปรียบเสมือนกับเงินนี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากมีไข่ทองคำหรือว่าอยากมีเงินเยอะๆ ก็จะต้องมีห่านทองคำหรือว่ามีทรัพย์สินเยอะๆ แต่คนส่วนมากโฟกัสไปที่การหาไข่ทองคำ หา Active Income ซึ่งเป็นการสร้างแต่ไข่สร้างแต่ไข่ คือหาแต่เงินหาแต่เงิน แต่เขาลืมไปว่าเขาไม่มีห่านทองคำเลย ยิ่งหาก็ยิ่งยุ่ง ยิ่งหาก็ยิ่งเหนื่อย ชีวิตก็จะเหนื่อยไปตลอด แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามันเป็น passive income คือการสะสมห่านทองคำ เพราะมันจะสร้างไข่ให้เราได้ตลอด ห่าน ถ้ามีห่านมากก็จะเหนื่อยน้อย ถ้ามีเจ้าห่านน้อยก็จะเหนื่อยมาก แต่ถ้ามีห่านมากพอถึงจุดจุดหนึ่ง เราสามารถหยุดทำงานได้ไปตลอด และให้ห่าน ทำงานหรือว่ามันคืออิสรภาพทางการเงิน เพราะก็อย่างที่บอกห่านมันจะออกไข่เป็นทองคำในทุกๆวันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามฆ่าห่านเด็ดขาด ถ้าห่านตายไปก็เท่ากับหมดซึ่งรายได้ ก็เหมือนกับการขายทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ ก็เป็นการหยุดเส้นทางไหลของเงินที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินตามหลักการของห่านทองคำนะคะ ข้อ 1 เราต้องหาเหตุผลให้ได้ว่าทำไมเราจะต้องรวย แน่นอนว่าเงินอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตหรอก แต่ลองเราไม่มีเงินดูสิ มันจะกลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาทันที แต่ถ้าเราต้องการเงินเยอะๆ เราก็ต้องหาเหตุผลให้กับตัวเองให้ได้ว่าเราอยากมีเงินเยอะๆไปเพื่ออะไร เพื่อคนที่เรารัก เพื่อช่วยเหลือสังคม หรือว่าเพื่ออะไร ก็ต้องลองหาเหตุผลกระตุ้นตัวเองดูนะคะ ส่วนในข้อที่ 2 ให้เลือกเหตุผลที่สำคัญที่สุดสัก 3 ข้อ แล้วก็เขียนเหตุผลนั้นออกมาค่ะ เพื่อให้เราเห็นเหตุผลหรือว่าเห็นเป้าหมายนั้นบ่อยๆ การที่เราเห็นภาพซ้ำๆ มันจะทำให้เราจดจำและอยากจะบรรลุเป้าหมายนั้นให้ไวยิ่งขึ้น ข้อ 3 ลองจินตนาการให้เห็นภาพความสำเร็จว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว เราเห็นภาพของสิ่งที่เราต้องการนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเราได้มันมาแล้ว ก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้เราอยากที่จะทำให้มันสำเร็จไวยิ่งขึ้น ข้อที่ 4 ค่ะ ให้เริ่มลงมือเขียนบันทึกความสำเร็จ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม บันทึกสิ่งที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมาย แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆต่อวัน วันละ 5 เรื่อง หรือวันละ 1 เรื่อง ดีกว่าที่จะไม่ทำเลยนะคะ มันจะทำให้เรากลับมามีความเชื่อมั่นในตัวเอง กลับมามีความคิดบวก เราจะไม่วอกแวกออกจากเป้าหมาย และมันจะทำให้เป้าหมายนั้นไม่ยากจนเกินไปและสำเร็จง่ายขึ้น ข้อที่ 5 เรื่องของการเป็นหนี้สิน ถ้าเป็นไปได้นะคะ ไม่ควรที่จะมีหนี้สินมากเกินไป โดยเฉพาะหนี้สินด้านของการใช้บัตรเครดิต เพราะว่าเป็นการเอาเงินอนาคตมาใช้ แต่ถ้าเราใช้และผ่อนชำระตรง แล้วผ่อนชำระแบบตามที่เขากำหนดโดยไม่มีดอกเบี้ย ถ้าแบบนั้นก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่คนส่วนมากที่มีบัตรเครดิต มักจะจ่ายชำระขั้นต่ำ ทำให้หนี้ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามีหนี้ด้านอื่นที่มันเยอะแยะมากมาย บางคนพอหาเงินมาได้ ก็จะรีบเอาเงินไปใช้หนี้ปิดหนี้ทั้งหมด เราอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องมีเงินเพื่อเอาไว้เก็บออมด้วย เราจะต้องมีเงินเอาไว้เลี้ยงห่านทองคำของเรานั่นเองค่ะ มันเรียกว่ากฎ 50-50 คือถ้าเราเอาเงินไปใช้หนี้ทั้งหมด บางทีเราก็จะรู้สึกว่าเราเหนื่อยกับการหาเงิน หามาได้เท่าไหร่ก็เอาไปใช้หนี้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือให้เราชำระหนี้และให้เราเก็บออมด้วย และที่สำคัญต้องหยุดสร้างหนี้ใหม่ ต้องไม่เป็นหนี้เพิ่ม จำเป็นแน่ที่เราจะต้องจ่ายเงินออกไปอยู่แล้ว แต่ว่าต้องจ่ายให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด ให้เราคิดก่อนว่าสิ่งนี้จำเป็นไหม สิ่งนี้จะต้องใช้จ่ายยังไง เพื่อให้เรารอบคอบในการเงินที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ให้เราเริ่มต้นการลงทุน กล้าทำในสิ่งที่กลัว เราจะต้องลงทุนตามหลักการหารทองคำ นั่นก็คืออาจจะเปิดบัญชีใหม่เพื่อไว้เก็บเงินส่วนนี้เป็นบัญชีที่ไม่มีบัตร ATM หรือว่าไม่มีแอปพลิเคชัน และเงินส่วนนี้เราจะต้องไม่แตะต้องมันเลย หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการหยอดกระปุก หรือบางคนอาจจะเก็บออมด้วยวิธีการใดก็ได้ แต่คุณจะต้องมีการเก็บเงิน เพื่อเอาเงินนั้นเก็บไว้ลงทุน หรือเป็นการเลี้ยงห่านทองคำของคุณนั่นเองค่ะ คุณจะต้องสร้างรายได้หลายๆช่องทาง เพื่อที่คุณจะได้มีเงินในอนาคต หรือว่าจะได้มีไข่ทองคำไปเรื่อยๆนั่นเอง ข้อที่ 7 นะคะ เรียนรู้วิธีจัดการความเสี่ยง คำว่าความเสี่ยงมันเกิดจากความไม่รู้ ไม่ว่าจะใครจะไปลงทุนทำอะไร ถ้าเราได้ยินว่าคนนั้นโดนโกง คนนี้โดนสูญเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ นั่นแปลว่าเขาไม่มีความรู้ในเรื่องที่เขาลงทุนมากเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดการความเสี่ยงด้วยการต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆให้มากพอนั่นเองค่ะ โหจะเห็นว่าแค่นิทานอีสปที่เราเคยได้ฟังตอนเป็นเด็กเรื่องของไข่ทองคำ ปรากฏว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่นิทานอีสปธรรมดาธรรมดา มันสามารถที่จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของนิสัยการเงินของเราได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย และถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบในเรื่องของการพัฒนาตนเอง การบริหารจัดการเงิน หรือว่าข้อคิดดีๆอาหารสมองแบบนี้ ครูเก๋ลงคลิปให้ทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ support กำลังใจด้วยการกดติดตามค่ะ ใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีจ้า